ซึ่งก็ ใช้สังกะสีหรือว่าพลาสติกก็ได้ ทำเป็นวงกลม อัดดินเป็นแผ่นวงกลม จากนั้นก็ใช้พวก ไม้นี่เจาะเป็นรู แล้วก็ ตากทิ้งไว้ให้แห้ง พอแห้งแล้วค่อยเอาไปเผาไฟ
รูนี้มันเอียงๆหรือเปล่าครับเวลาเจาะรูนี้เจาะเสมอไหม
เจาะให้
taper หน่อยไหม เฉียงๆหน่อย
ตรงๆลงไปแต่ว่ามันจะมีด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่งใหญ่
อ๋อครับ
ด้านล่างนี้จะเป็น จะรูใหญ่เพื่อการระบายถ่านหรือขี้เถ้าให้ออกง่ายขึ้น
ครับ มันจะรีดลมขึ้นมาด้วย
ใช่อันนั้นด้วย แล้วก็ลักษณะรังผึ้งนี้จะออกนูนๆสักหน่อยเพื่อความแข็งแรง
นูนขึ้นนะครับ
นูนขึ้น ลักษณะตัวนี้
แล้วก็ไปเผาเหมือนกันเนาะ
ให้แห้งแล้วก็ไปเผา
จำนวนรูนี่กะยังไงครับ
ถ้าแผ่นใหญ่ก็รูเยอะขึ้น
ครับ
ถ้าอันเล็กนี่ก็แค่5รูก็พอ
ครับ
ขนาดของรูนี่ก็นิ้วมือแหย่เข้าไปได้
ครับ
นู่นนู่น
มีหลายมีกี่ขนาดครับเนี่ย
ตอนนี้จะ ประมาณ 4-5 ขนาด
เล็กๆนี่ก็ใช้กับถ่านนะ
ใช้กับถ่านในเตาเล็กๆหม้อน้ำชากาแฟ
แล้วเตาใหญ่นี่นะครับเนี่ยทำอะไรครับ
เตาใหญ่นี่เหมาะสำหรับชาวบ้านที่หุงข้าว
เนี่ยครับ รังผึ้งใหญ่ที่ตั้งอยู่เนี่ย
อันนี้เตา200 ลิตร
สำหรับแบบนี้
รุ่นใหญ่เลย
ขึ้นใหญ่แบบนี้
ตัวนี้เลยนะครับ
รุ่นใหญ่ใช้กระทะใหญ่หรือหม้อเบอร์ 50
อันนี้ใช้ถัง200 ลิตรเป็นแบบใช่ไหม
ถัง200 ลิตรเป็นแบบ
เตากระทะนะเนี่ย
เตากระทะก็ได้หรือหม้อเบอร์50ก็ได้
ครับ
เบอร์60อะไรประมาณนี้
น้ำเดือดแล้วครับ
น้ำเดือดแล้ว
ต้มเมื่อสักครู่นี้เอง
10 นาที
ประมาณ10 นาทีน้ำก็เดือดแล้ว
ใช้ฟืนน้อยมากนะ
ฟืนไม่เยอะ
ที่จริงฟืนพวกนี้มันเป็นไม้ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งด้วยซ้ำไป
ครับ
ถ้าไม้เนื้อแข็งนี่จะอยู่ได้นานทนนานเลย ใช้สัก2 ท่อนก็พอแล้ว
ไม้ไม่แข็งจะเป็นฐานดีนะ